เมื่อยามเกิดเกิดคนเดียวเที่ยวจนทั่ว แล้วใหญ่กลัวเมื่อวันลับกลับเงียบเหงา อยากมีเพื่อนเดินไปด้วยช่วยบรรเทา สุดท้ายเราก็ต้องจากพรากคนเดียว มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบเอ็ด ข้อดีของการเป็นคนโสด ที่แม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็สามารถมีความสุขได้ทั้งชีวิต ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในวันนี้ท่านก็มีความมั่นใจแล้วว่าได้เจอกับความรักที่ดี ได้เจอกับคนที่ใช่ มันก็เหมือนกับว่าเรานั้นก็อาจจะได้ความสุขเกือบทั้งชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าในวันหนึ่งเราก็ต้องได้เจอกับความรักที่มันไม่ดี เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่มีความคิดอยากที่จะอยู่เป็นโสด ก็เพราะไม่อยากที่จะทนทุกข์ทรมาน เราก็คงไม่อยากที่จะอยู่กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราแย่ลงจริงไหมล่ะครับ และก็เชื่อว่าใครหลายต่อหลายคนที่ได้เคยโสดมาก่อนแล้ว ก็คงพอที่จะเข้าใจชีวิต ว่าในตอนที่มันเป็นโสดนั้น มันก็อาจจะมีบ้างที่มันก็อาจจะเหงา แต่มันก็ยังคงมีช่วงเวลาที่ดี และก็มีอีกหลายๆสิ่งที่มีความสุขมากเช่นกันครับ และในการที่เราได้อยู่คนเดียวนั้น ถึงแม้ว่ามันก็อาจจะเหงามากแค่ไหนก็ตาม แต่ทว่าในบางทีนั้น การที่เราต้องไปรักคนผิด หรือไปรักกับใครสักคนที่คอยแต่จะทำร้าย หรือทำให้เราต้องรู้สึกแย่ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แย่กว่าการอยู่คนเดียวก็ได้ครับ ก็เพราะว่าอย่างน้อย การที่เราได้รู้จักกับการอยู่คนเดียวนั้น มันก็จะทำให้เรารู้จักการรักตนเองให้มากขึ้นครับ วันนี้ผมก็จึงขอนำเอาทั้ง สิบเอ็ด ข้อดีของการเป็นคนโสด นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณากันดูครับ และข้อดีของการเป็นคนโสดทั้ง สิบเอ็ด ข้อก็มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องมีกฎอะไรให้กับตนเองมากมาย และในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีนัก ก็มักจะต้องการที่จะให้เราหาข้อสรุป และก็ข้อตกลงในทุกๆอย่างของชีวิต ฉะนั้นแล้วเราจะไปเสริมเพิ่มความทรมานให้กับชีวิตตนเองไปทำไมล่ะครับ ข้อดีของการเป็นคนโสดในข้อที่สอง ทำให้เราได้มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นของตัวเราเองจริงๆ ก็ลองพิจารณาดูครับว่าในขณะที่เรานั้นต้องพยายามทำให้ใครอีกคนหนึ่งให้เขาหันมาสนใจ หรือทำเพื่อตอบสนองใครสักคน มันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนในบางประการในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำ ดังนั้นในชีวิตตอนที่เราเป็นโสดอยู่นี้ เราก็จะได้กลับมาทำอะไรเพื่อตนเอง พัฒนาตนเอง ก็ในเมื่อเขาไม่สนใจเรา เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเอาใจเขาครับ ข้อที่สาม ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายการตัดสินใจของเราให้กับใครอีกคนฟัง ก็ในเมื่อเราได้ตัดสินใจไปแล้ว และก็คิดว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เราก็สามารถที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วได้ ทำให้ทุกๆการตัดสินใจของเรานั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงใครอีกคนหนึ่งมากจนเกินไปครับ ข้อที่สี่ ช่วยตัดเรื่องจุกจิกกวนใจออกไปได้เยอะ ในตอนที่เรานั้นต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครสักคน มันก็คงไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าการอยู่กับคนที่เรารัก ทว่าก็มีแต่ความอึดอัดและก็ไม่มีความสุขเลยสักนิด จริงไหมล่ะครับ ฉะนั้นแล้วมันก็จะดีกว่าไหม ถ้าเราได้อยู่กับตนเอง และก็มีความมั่นใจในตนเองมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ห้า เราสามารถจะพูดทุกอย่างในใจออกไปได้ โดยไม่ต้องถูกตัดสิน เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ความคิดมันก็จะเป็นของเราครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในตอนนี้นั้น เราก็จะกล้าพูด หรือกล้าแสดงความคิดเห็นมากกว่าแต่ก่อน ไม่ว่าเราจะพูดหรือจะคิดอย่างไร ก็จึงไม่ต้องมามัวพะวงว่าจะมีใครทักท้วงหรือไม่เห็นด้วยครับ ข้อที่หก ไม่ต้องคอยมาตั้งคำถามกับตนเองบ่อยๆ ก็เพราะว่าเราจะต้องเหนื่อยกับการต้องมาคอยตั้งคำถามกับตนเองว่า ฉันทำแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ เขาจะโอเคหรือเปล่ากับสิ่งที่เราได้ทำ ทำแบบนี้ดีพอแล้วสำหรับเขาหรือไม่ และถ้าเราได้เลือกที่จะเดินเพียงคนเดียว คำถามเหล่านี้เราก็จะสามารถทิ้งมันไปได้เลยครับ ข้อที่เจ็ด ไม่ต้องมารู้สึกแย่เมื่อเขาไม่เคารพในตัวเรา และก็เป็นเรื่องที่แน่นอนครับว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต และคนที่เราควรจะถอยห่างออกมานั้น ก็คือคนที่ไม่มีความเคารพในตัวเรา ก็คือคนที่ไม่เคยจะให้เกียรติเราเลย หรือแสดงออกในลักษณะของการดูถูกถากถางในตัวเรา ก็ถ้าได้ตัดสินใจที่จะคบใครสักคนหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ได้คำนึงถึงก่อน นั่นก็คือการให้ความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ข้อที่แปดเราจะสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเราเอง ชื่อว่าความสุขในชีวิตของเรานั้นจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรานำเข้ามาในชีวิตเป็นสำคัญครับ และมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับถ้าความสุขของเรานั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับคนอื่นครับ ข้อที่เก้า ทำให้เรามีพลังงานเหลือเฟือ ก็เพราะว่าการเป็นโสดการอยู่คนเดียวนั้น ก็จะทำให้เรามีเวลาในชีวิตมากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน ก็อยากที่จะบอกว่าชีวิตหนึ่งของคนเรานั้นมันก็แสนที่จะสั้นครับ และยิ่งถ้าเราต้องเสียเวลาไปกับคนที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันก็ยิ่งที่จะไม่ได้อะไรเลยครับ แต่ถ้าเราได้เลือกที่จะปล่อยไปแล้วเราก็จะมีเวลามากยิ่งขึ้น และได้สนุกกับในแต่ละวันได้นานยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ข้อที่สิบ ทำให้ได้อยู่กับคนที่ทำให้เราไม่เหงามากยิ่งขึ้น ก็ถ้ามีความรู้สึกว่าตอนที่อยู่กับคนปัจจุบันนี้ก็มีความรู้สึกเหงา ไม่มีความสุขไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็ขอให้เรานั้นได้ลองอยู่กับคนที่เขารู้คุณค่าในตัวเรา เขาจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเรา ก็อย่างเช่นว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนอื่นๆ ที่เขาก็มองว่าเรามีคุณค่าในแบบของเราครับ และในข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ไม่จำเป็นจะต้องฝืนใจของตนเอง ก็ลองมาคิดดูครับว่าทำไมเราจะต้องเสียพลังงานและเวลาที่สำคัญไปกับคนที่มาขัดขวางสิ่งที่เราอยากจะทำ ก็หากว่าอีกฝ่ายต้องการจะทำในบางสิ่งบางอย่าง ที่มันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์สุข ไม่ได้ทำให้ตนเองหรือทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน คู่รักที่ดีนั้นก็จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งที่อีกฝ่ายอยากจะทำครับ ไม่ใช่เอาแต่มาคอยขัดขวางหรือโต้เถียงคอยแต่จะห้ามปรามแทบตลอดเวลา ที่มากจนเกินควรก็จึงทำให้ต้องเสียความเป็นตนเองไปในที่สุดครับ โอกาสต่อจากนี้นั้นผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่องคนเราเมื่อสิ้นวาสนาก็จำจะต้องจากกันไป ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า คนเรานี้ต่อให้จะรักกันมากเพียงใด เมื่อได้บทบุญวาสนาต่อกันแล้วสุดท้ายก็จำจะต้องจากกันไปอยู่ดีครับ ก็เมื่อในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเรานี้ก็อาจจะได้เจอกับคนที่รักหรืออาจจะเป็นคนที่ดีกับเราแทบทุกอย่าง แต่ก็มีในเรื่องของบุญวาสนาที่เราไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน และเมื่อต้องได้หมดบุญวาสนาต่อกันแล้วนั้นสุดท้ายเราก็จะต้องเดินออกจากกันไปอยู่ดีครับ วันนี้ผมก็จึงขอมาเสนอเรื่องที่อาจจะเตือนใจใครหลายๆท่าน ที่ในตอนนี้ท่านก็ยังมีรักที่ดีได้อยู่กับคนที่ดี ก็ขอให้ได้พากันหมั่นสร้างบุญกุศลร่วมกันให้มากๆนะครับ ก็เพราะว่าในบางทีนั้นความรักมันก็เหมือนการชดใช้กรรมร่วมกันอย่างหนึ่ง และก็ไม่ใช่ว่าความรักนั้นมันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บางคู่แรกๆก็รักกันดี แต่เมื่อพอได้มีปัญหาต่อกันก็กลายเป็นไม่ถูกชะตากันซะอย่างนั้น แบบนี้ก็มีให้เห็นอยู่มากครับ ก็กลายเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกันไปซะอย่างนั้น ทั้งๆที่เป็นคนที่เคยรักกัน และเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเมื่อถึงเวลา ในบางครั้งคนเราก็จะต้องแยกจากกันอยู่ดีครับ และต่อให้จะมีความรู้สึกที่ไม่อยากจากมากสักเพียงใด แต่ถ้าความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างมันก็มีแต่ทางตันไปไหนต่อไม่ได้ก็จะต้องยอมรับมันอยู่ดีครับ ก็ขอให้ได้คิดเสียว่าเวลาที่ได้เลิกราจากกันไปนั้น มันก็เหมือนเป็นการหมดเวรหมดกรรมต่อกันอีกแบบหนึ่ง จะได้ไม่ต้องมาผูกพันกันต่อหรือต้องมามีอะไรติดค้างกันอีกต่อไปครับ และในบางคู่นั้นในช่วงที่ยังรักกัน ก็มักที่จะต้องมีปัญหาอยู่เสมอแทนที่จะมีความสุข แต่ก็กลับมีเรื่องที่มีแต่ความทุกข์ก็เรียกได้ว่าเป็นความรักที่มีแต่กรรมร่วมกัน ก็คือเป็นกรรมที่มีอกุศลกรรมที่ได้สร้างร่วมกันมา เพราะฉะนั้นแล้วหากว่าคนเราได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน สุดท้ายแล้วยังไงมันก็จะต้องเลิกรากันไปอยู่ดีครับ และก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางอย่าง ที่ได้มาเป็นส่วนเสริมก็เช่นความไม่เข้าใจกันการนอกใจหรือการทะเลาะหรือเข้ากันไม่ได้ ซึ่งทว่าส่วนใหญ่นั้นมันก็มักจะเป็นสาเหตุให้คู่รักหลายๆคู่จะต้องเลิกกันไป และสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปตามทางใครทางมัน ซึ่งก็เหมือนกับการจบสิ้นเวรกรรมที่ได้มีต่อกันในชาตินี้ครับ และที่คนเราได้พบกันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญครับ แต่ก็ล้วนเป็นเพราะบุญกรรมที่เราได้เคยทำร่วมกันมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่เราได้เคยทำมาแต่ชาติก่อนทั้งกรรมที่ได้ทำในชาตินี้ก็ล้วนแล้วแต่มีส่วนเสริมและก็เป็นเหตุต่อกันทั้งสิ้นครับ แต่ก็มีเหตุที่ทำให้คนเราต้องพรากจากกัน ก็ย่อมเป็นเรื่องที่ธรรมดาทั้งสิ้นครับ ผมก็จึงขอมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่อาจจะช่วยเตือนสติใครหลายต่อหลายท่านได้ ในเรื่องที่ว่าหากคนเรานี้เมื่อได้สิ้นวาสนาต่อกันแล้ว ก็จำที่จะต้องจากกันไปอยู่ดีครับ และเรื่องก็มีอยู่ว่า ได้มีชายหญิงอยู่คู่หนึ่งเขาทั้งสองคนก็ได้รักกันมากคบหากันมาได้เกือบสามปีแล้ว ทั้งคู่ก็จึงได้ตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกัน และเมื่อได้กำหนดวันแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายชายเองก็ได้รอคอยวันที่จะได้แต่งงานกับหญิงคนรัก แต่ทว่าเมื่อในเวลาต่อมาไม่นานนักฝ่ายชายก็ได้รู้ข่าวว่าคู่รักของตนได้แต่งงานกับคนอื่นไปอย่างกระทันหัน และตัวของฝ่ายหญิงที่เป็นคนรักของเขานั้น ก็ได้เต็มใจแต่งงานด้วยตนเองไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็ญแต่อย่างใด เมื่อได้ทราบข่าวเช่นนั้นเขาก็ทั้งงงทั้งรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ก็เอาแต่ร้องไห้ไม่กินไม่นอน ในเวลาต่อมาเขาก็จึงต้องล้มป่วยเพราะตรอมใจไปในที่สุด เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ฝ่ายชายก็ได้อาการทรุดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะไปหาหมอคนใดก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น ต่อมาในวันหนึ่งได้มีหลวงตาผู้ชรารูปหนึ่ง ได้เดินบิณฑบาตผ่านบ้านของชายคนนั้น และเมื่อได้มาถึงหน้าบ้านของชายคนนั้น หลวงตาก็ได้หยุดเดินแล้วก็มองเข้าไปในบ้านจากนั้นก็จึงเคาะประตู และก็มีเด็กรับใช้คนหนึ่งได้เดินออกมาเปิดประตู พบว่าเป็นพระก็จึงได้พูดไปว่า บ้านนี้ไม่ทำบุญนิมนต์ทางข้างหน้าเถิดขอรับ หลวงตานั้นก็ได้ยิ้มขึ้นอย่างมีเมตตาและก็ได้พูดไปว่า อาตมาไม่ได้มาบิณฑบาตหรอกในบ้านนี้มีคนป่วยใช่ไหม อาตมาพอที่จะมีความรู้ทางการแพทย์นิดหน่อยก็อาจจะพอช่วยได้นะ เมื่อเด็กรับใช้ได้ฟังดังนั้นก็นิ่งอึ้งไปสักพักแต่ก็ได้บอกว่า เดี๋ยวตนจะต้องไปบอกเจ้านายก่อน จากนั้นเด็กรับใช้ก็เร่งเดินเข้าบ้านไปถามกับเจ้านาย ผู้เป็นเจ้านายก็ได้ตอบอย่างตัดรำคาญไปว่าถ้าอยากเข้ามาก็ให้เข้ามา เด็กรับใช้ก็จึงได้นำทางหลวงตาเข้าไปในบ้าน และเมื่อหลวงตาได้เข้าไปในห้องนอน ก็ได้พบกับชายเจ้าของบ้านที่นอนอย่างหมดอาลัยตายอยากอยู่บนเตียง มีสีหน้าที่ซีดเซียวร่างกายก็ซูบผอม มองดูแล้วนั้นก็ประดึงครึ่งคนครึ่งศพ เด็กรับใช้ก็ได้นำน้ำมาถวายหลวงตา พร้อมกับได้จัดเก้าอี้ถวายข้างๆเตียงของชายผู้นั้น หลวงตาก็ได้ยิ้มและก็ได้พูดออกไปว่า อาการหนักเลยนะชายคนนั้นก็ยังเงียบและก็ไม่สนใจสิ่งที่หลวงตาได้พูด จากนั้นหลวงตาก็ได้ทำการตรวจอาการพอเป็นพิธี จึงกล่าวต่อไปว่าโทรมมากเลยนะชายคนนั้นก็ยังคงไม่สนใจ หลวงตาก็จึงได้กล่าวต่อไปว่าไม่เชื่อโยมก็ลองมองที่กระจกสิ ชายคนนั้นก็ยังคงไม่สนใจแต่ทว่าหางตาของเขาก็ได้แลไปที่กระจกแต่งตัวในห้องนอน ก็กลับเป็นว่าเขาได้มองเห็นภาพคนรักในกระจกจึงทำให้เกิดอัศจรรย์ใจขึ้น เมื่อเขาเริ่มที่จะมีความสนใจ ไม่นานภาพของคนที่เขารักในกระจกบานนั้นก็ค่อยๆจางหายไปก็กลับกลายเป็นภาพทิวทัศน์ชายทะเลแห่งหนึ่ง ที่ชายหาดแห่งนั้นก็มีแต่ความเงียบสงบไม่มีผู้คนเดินผ่านไปมา ในขณะที่ชายคนป่วยมองภาพในกระจกด้วยความสนใจก็จึงได้พบว่ามีศพของหญิงสาวคนหนึ่งนอนเปลือยกายอยู่ที่ชายหาดนั้น เวลาได้ผ่านไปสักครู่หนึ่งก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาเขาได้มองเห็นศพของหญิงคนนั้น ด้วยความรังเกียจเขาก็จึงเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาอีกสักพักใหญ่ก็มีชายอีกคนหนึ่งได้เดินผ่านมา เขามองเห็นศพของหญิงสาวที่นอนอยู่ก็ได้เกิดความเวทนาสงสารก็จึงได้ถอดเสื้อนอกออกมาคลุมร่างของหญิงคนนั้น และก็ได้เดินผ่านไป อีกพักใหญ่ๆก็อีกเช่นเคยก็มีชายอีกคนได้เดินผ่านมา เขาพบกับคนนอนมีผ้าคลุมอยู่ก็จึงได้เปิดออกดู ด้วยใจที่เกิดความสงสารเวทนาอย่างยิ่ง ก็จึงได้มีความตั้งใจที่จะขุดหลุมฝังศพของเธอให้เรียบร้อย แต่ก็ด้วยความที่ไม่มีเครื่องมือจะขุด เขาก็จึงได้ตัดสินใจใช้สองมือเปล่าของเขาค่อยๆกอบเอาทรายขึ้นมาทีละนิด เขาได้ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนถึงเย็น และพอได้หลุมใหญ่พอสมควรก็จึงได้ฝังศพของผู้หญิงคนนั้น และก็ได้เดินจากไป จากนั้นภาพในกระจกก็ได้เปลี่ยนภาพศพของหญิงคนนั้นและก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพของอดีตหญิงคนรักของเขา เมื่อเขาได้เห็นเช่นนั้นก็ตกใจไปอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นภาพในกระจก ก็ปรากฏเป็นภาพของชายคนที่สอง แล้วก็ค่อยๆจางหายไปเหลือแต่เงาของตนเองในกระจก ขณะนั้นหลวงตาก็ได้พูดว่า ทีนี้โยมเข้าใจแล้วหรือยังศพนั้นก็คือคู่รักของโยม ชายคนที่ช่วยฝังศพของเธอได้ผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ ชาตินี้เธอก็เลยได้แต่งงานกับเขา ส่วนตัวของโยมเองนั้นก็ได้ช่วยเพียงแค่คลุมศพของเธอ โยมก็จึงได้ผูกวาสนากับเธอเพียงแค่สามปี ตอนนี้พอได้ครบสามปีแล้ววาสนาได้สิ้นแล้วก็จะต้องจากกันไป และเมื่อชายคนนั้นได้ฟังหลวงตาพูดจบลง เขาก็ได้กระอักเลือดออกมา ทำให้เด็กรับใช้ก็เกิดตกใจจนหน้าถอดสี หลวงตาก็จึงได้ยิ้มแล้วก็พูดขึ้นว่า โยมรอดแล้วเมื่อกี้นี้โยมได้กระอักเอาเลือดเสียออกมาแล้ว ต่อมาไม่นานนักชายคนนั้นก็ได้ออกบวช และได้ติดตามศึกษาธรรมะกับหลวงตารูปนั้นเป็นที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ ในคำสอนของพระพุทธศาสนานี้ การที่คนเราได้มาพบเจอกันได้มารักกันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนมิตรสหายหรืออื่นๆสิ่งเหล่านี้ที่เราได้พบเจอในชีวิตก็ไม่ใช่ของเลื่อนลอยครับ ก็เมื่อมีวาสนาไม่จำเป็นจะต้องเรียกร้องใดๆ ถึงเวลาก็จะต้องได้เจอกันในทุกคน แต่หากว่าสิ้นวาสนาแล้วก็คงจะต้องจากกันไป ไม่ว่าจะรั้งยังไงก็คงจะไม่อยู่ครับ และในตอนที่เรายังได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันก็ขอให้เราลองถามกับตนเองดูว่า ในตอนนี้เราได้ทำดีกับคนรอบข้างของเราแล้วหรือยัง ก็เพราะว่าถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องจากกันไปจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะมีเงินหรืออำนาจล้นฟ้า ก็ไม่สามารถที่จะเรียกมันกลับมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคนที่รักเราหรือคนที่เรารัก ในตอนที่ยังเห็นเห็นกันอยู่นี้ก็ขอให้ได้ทำดีต่อกันเอาไว้เถิดครับ ก็เพราะไม่มีใครจะรู้ว่าเราจะต้องจากกันตอนไหน ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง หัดที่จะเงียบให้ถูกจังหวะ เพราะคนที่ฉลาดนั้นเขาจะไม่พูดเยอะ ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าการเลือกใช้ชีวิตของคนเรานั้น ก็ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ ความคิดความอ่าน สิ่งแวดล้อมรอบข้าง และสิ่งเหล่านี้ก็มักจะเป็นตัวที่บอกถึงลักษณะนิสัยของคนเราได้เป็นอย่างดี ถ้าเราลองสังเกต ตัวของเรานั้นก็ต่างรู้จักคนที่มากมายหลากหลายนิสัยกันออกไป และก็มีหลายประเภทที่ในบางทีนั้นเราก็มองว่าทำไมเขาถึงได้พูดแบบนี้ ทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้ และก็ใช่ว่าความคิดของทุกคนนั้นจะเหมือนกันไปเสียหมด เพราะเป็นธรรมดาที่ความคิดของแต่ละคนนี้ก็มีความแตกต่างและเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ซึ่งผมก็มีข้อคิดดีๆสำหรับการใช้ชีวิตในสังคมยุคปัจจุบันนี้ คือต้องหัดที่จะเงียบให้ถูกจังหวะ เพราะแท้จริงแล้วนั้นโดยส่วนมาก คนที่เขามีความรู้มีความสามารถจริงๆ คนที่เขาฉลาด เขาก็มักจะไม่ค่อยพูด แต่เลือกที่จะลงมือทำมากกว่าการที่จะพูด และในข้อที่หนึ่งนั้นก็คือการคิดและไตร่ตรองให้มากกว่าการพูด ว่ากันว่าคนที่เขามีความคิดความอ่านที่ดีนั้น เขาจะต้องรู้จักคิดก่อนที่จะเอ่ยปากพูดออกมา หรือคิดให้มากกว่าพูดอยู่เสมอ ก็เพราะว่าคำพูดที่เปล่งออกมานั้น มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยใจคอ พฤติกรรมโดยพื้นฐานต่างๆในตัวของเราว่าเป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ได้ไตร่ตรองกับทุกสิ่งที่คิดก่อนที่จะพูดมันออกมานั้น ก็จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆครับ ข้อที่สอง รู้จักเก็บข้อมูล ก็เพราะว่าการที่เรานั้นเป็นคนที่หัดที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง เพราะการที่เราได้ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดและแสดงความเห็นต่างๆนั้น นอกจากว่าจะทำให้ตัวเรากลายเป็นผู้ฟังที่ดีและมีมารยาทด้วยแล้ว ก็จะทำให้เราได้รับรู้ข่าวสารใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับ ข้อที่สาม อย่าหยุดที่จะก้าวไปข้างหน้า นั่นก็เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมสามารถจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน โลกของเรานี้ก็หมุนไปในทุกวัน และเวลานี้ก็ไม่เคยคอยท่าผู้ใด ฉะนั้นแล้วหากเราไม่อยากเป็นบุคคลที่เดินถอยหลังหรือเอาแต่ย่ำอยู่กับที่ ก็จงจะได้หยุดที่จะพัฒนาตนเอง และก็ต้องคอยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ก็เพราะว่ามันจะส่งผลดีต่อชีวิตของเรา ทำให้เรานั้นเป็นคนยุคใหม่ที่รู้ทันเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอครับ ข้อที่สี่ หยุดนึกฝัน แต่จงลงมือทำ ก็แน่นอนว่าคนเราทุกคนนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีความฝันที่แสนสวยงาม เป็นความฝันอันสวยหรูที่ได้วาดเอาไว้ในจินตนาการ แต่ก็อยากที่จะให้ทุกคนนั้นได้ลุกขึ้นมาสร้างความฝันให้มันกลายเป็นจริงจะดีกว่า เพราะหากยังมัวแต่เสียเวลานึกฝันแต่ไม่นึกที่จะลงมือทำแล้วเมื่อไรสิ่งที่เราวาดฝันเอาไว้ถึงจะสำเร็จได้ ก็ขอฝากเอาไว้ให้ได้ฉุกคิดพิจารณากันดูครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ